เดือนไปมีแฟนเมืองนอกซะแล้ว
ฮัลโหล ถึงแล้วนครสวรรค์
<laughs> นึกจะไปมีแฟนอ่ยู่เมืองนอกซะแล้ว
นี แนะนำให้รู้จัก
โอ้โห
คุณตาใช่ไหมคุณตา
เออเออ
คุณตาค่ะ
เออแม็กไม่
เออ
นี่ค่ะคุณตา
ต้องเปิดเดี๋ยวมันออกครับ
นี่ค่ะ คุณยายนะคะ
ไอ้เหรอ
คุณยาย
อันนี้ลูกมันเอ้ยไม่ใช่ลูกไอตัวบินได้แม็ก
นี่ค่ะ คุณยาย
แล้วคนนั้น
เอาแต่แม่
ไปอยู่ไหนดำๆที่เคยอยู่ด้วยกันนะ
อันนี้อาหารของไหน
วันดีเหรอ
อยู่บ้านอยู่
เออ
ไปอยู่ไต้หวันค่ะ
นู่น
เออมีแฟนยัง
อ้าวมันเป็น
ตอนโตมันบินได้
ไม่มี
ยังไม่มี
อ๋อรอให้มันโตก่อน
เรียนอย่างเดียวค่ะตอนนี้
เรียนอย่างเดียว
เออเก่งเนาะ
โอเค
แม็กกลัว
นี่ ดูเด็กๆ เล่นอะไรก็ไม่รู้
เออดูตัวอะไรดิดูตัวอะไร
ไหนดูดิเล่นอะไรกันอ่ะ
เขาไม่จับตรงนั้นเดี๋ยวมันตาย
ดูตัวกระรอกดิ
ดูมันเล่นอะไร เล่นอะไรกันวะ เอ๊ะอ๋อเล่น
ดูกระรอกดิดูกระรอกดิ
ตัวนี้เหรอ
อันนี้จะปล่อยมันออกมาเหรอ
เอาน่ารักน่ารักโอ้ย
ไอ้อย่าเป็น
ไอ้มันไม่กัดเหรอ
กลัวเหรอกลัวเขาเนี่ย
เออเดี๋ยวมันนั่นไงนั่นไง
โอเคมาดูดิไหนดูสิดูสิ
อ๋อมาจับมัน
หนูกระรอก
แม็กแม็กแม็กอย่าจับหางมัน
หนูกระรอก
เดี๋ยวมันไป
ไม่เป็นไรมันบินไม่ได้ครับตัวนี้มันยังบินไม่ได้ต้องรอให้มันโตก่อน
นี่นี่นี่
เอ้า
ดู
ทำไมพัดลมดับ
ใครเนี่ยชอบทำเสียงแอบ
แม็ก
แม็กแม็กเดี๋ยว
ดัง
แม็กเดี๋ยว
มือเดี๋ยวมือ
นี่หนูกระรอกน่ารักอ่ะดูเขาสิ
อะไรนะไปโดนอะไร
แม็กปิดไง
โอ้เขาคืออะไรอ่ะ
โอ้
น่ารักน่ารัก
นั่นนั่นพี่
เดี๋ยวมือนะอย่าไปจับนะ มันไม่มีทั้งหน้า
นี่
มันตัดผมสั้นซะแล้ว
น่ารักว่ะอ้าวฉี่ใส่อีก
มันฉี่ใส่กระเป๋า
มันฉี่ใส่กระเป๋า
กระดาษยิ้มเลยยิ้มเอากระดาษมายิ้ม
กำลังมองว่ามันน่ารัก
แม็กกี้
อันนี้ก็จับแต่หางจับแต่หางนะ
ยิ้มเอากระดาษมา เอากระดาษมายิ้ม
โอเค งั้นก็
ฉี่ลาดครัวจนฉี่ลาดเลย
แค่นี้ละกันบ๊ายบายที่นี่อากาศร้อนมากเลย โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่
ฉี่มัน